เรื่องนี้ไปดูเรื่องสุดเสียวของรถไฟ บนทางรถไฟสายมรณะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต่อพงศ์นะครับ ผมเป็นแอดมินเพจร้อยเรื่องเมืองกาญจน์นะครับ ที่สวนไซโยกรีสอร์ทนะครับ เห็นรถไฟ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นทางรถไฟสายมรณะที่เมืองกาญ รถไฟก็เดินหน้าอยู่ดีๆครับ อ่ะอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวเบรกอ้าวอ้าวเอาถอยหลังถอยได้ไงไม่เคยเห็น อ้าวเฮ้ยมีคนเดินไล่รถไฟจนรถไฟต้องถอยหลังอะอะไรอะไม่เคยเห็นเฮ้ยแกใหญ่มาจากไหนเนี่ยไอ้ไม่ได้ใหญ่ไอ้หลงฮะแล้วไอ้นี่เป็นใครไอ้ก็เป็นแหม่มนักท่องเที่ยวฝรั่งเดินไปเดินมาหลงบนสะพานมันอย่างเงี้ยอ้าวแล้วทำไมไม่ลงข้างล่ะไม่มีทางลงแล้วว่าจะเดินบวกกับรถไฟถ้ารถไฟถอยไอ้ก็รอดถ้ารถไฟเดินหน้าไอ้ก็ตายก็เลยวัดใจรถไฟดูถอยไหมถอยไหม เขาก็ต้องถอยสิเจ๊โอ้โห รถไฟขับไปเจอฝรั่งคนนี้เดินหลงมาอยู่บนทางรถไฟครับไม่มีทางหนีไปไหนครับรถไฟไทยก็ใจดีถอยให้ครับไม่รู้รถไฟชาติอื่นเขาจะใจดีอย่างรถไฟไทยไหมดูสิครับถอยไปเรื่อยๆครับจะถอยไปถึงไหนเนี่ยถึงไหน
ฝรั่งฝรั่งแล้วไม่รู้
ถอยจนแหม่มฝรั่งมีทางเดินลงข้างทางครับแล้วรถไฟไทยก็ค่อยสตาร์ทออกไปใหม่อีกครั้ง โอ้โหจะหารถไฟที่ไหนน้ำใจงามอย่างรถไฟไทยมีไหมเนี่ย
ใช่ น้ำใจใครก็น้ำใจไทยนั่นน้ำใจไทยน้ำใจคนไทยช่างสุขใสสว่างงาม
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ก็ตอนแรกก็สงสัยรถไฟทำไมถึงวิ่งถอยหลังเขาถอยหลบให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วพอรถไฟถอยมาจนนักท่องเที่ยวเขาปลอดภัยนะครับเขาก็โบกมือบ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณรถไฟนะครับ จากนั้นรถไฟก็วิ่งต่อไปนะครับ เราก็ตบมือแล้วครับรถไฟใจดีนะครับ
เมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว เห็นฝรั่งเมื่อไหร่ ถอยรถไฟทั้งขบวนก็ทำ Welcome to Thailand ครับผม
ขอขอบคุณคุณต่อพงษ์แอดมินเพจร้อยเรื่องเมืองกาญจน์จังหวัดกาญจนบุรีเรื่องรถไฟถอยให้นักท่องเที่ยว